อบต. ใหญ่แกชอบของแปลกเลย แกไลน์มา แม่แกว่าแกอยากอีหลอกคนแก่ แกว่าคนแก่หัวนมมันเหนียว มันน่าเคี้ยว มันเย็นดี ไอ้หัวนมวัยรุ่นมันเหมือน KFC พอดู
ก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะแม่ น้องไม่ลืมพี่ทั้งสามคนนะคะ ถ้าไม่มีพี่เนี่ย น้องก็คงจะไม่มีวันนี้อะ
นะพี่น้อง พี่น้องก็เป็นปริญญาตรีนะน้องนะ เมื่อคืนน้องจะเล่ากันไหม พี่น้องก็โทษด้วยนะที่ไม่ได้มา กูเลยรีบ ฟังไม่ออก ทีนี้คุณแม่รู้เลยยังว่าลูกจบปริญญาตรีสักได้เลย เวลายาย ฝรั่งก็มาเที่ยวบ้านเรา มาสั่งอะไรต้องพูดภาษาอังกฤษให้เป็น ไม่นั้นภาษีคนก็จะไม่ เวลาฝรั่งก็ถามว่าบ้านอยู่ไหนก็ว่า Where you do come from? Where you do come from?
แหละจ้ะ
คนแก่ไม่เคยเข้าใจไม่จริง ไม่ใช่ดูคนพร้อมก็ว่า Where you do come from? คือหมายถึงว่าบ้านเติ้นอยู่ไหน คือก็ถามว่าบ้านอยู่ไหน แบบนั้น Where you do come from? ก็ตอบไปเลยบ้านอยู่ไหน At the โคกโตน City ใหญ่ แล้วก็ถามว่า นั่นก็ว่า What is your name? ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า Yes sir. นี่ลงไปที่ ชื่อยายสาใช่ไหม Yes
ผักผลไม้สัตว์อะไรภาษาอังกฤษรู้หมด
ครับ พี่รู้ไหมแหละ
แกเลวมาก แกไปจากบ้านหลังนี้นะ ไปแล้วไม่ต้องมาเที่ยวแวะเวียน แกไม่ต้องมาทำแวะเวียน พี่ทองดูแลน้องมาตั้งแต่น้องเกิด
ครับ พี่ทองรักน้อง พี่ทองสารภาพ แต่พี่ทองไม่เคยทำอะไร พี่ทองไม่เคยจับมือถือ ถ้าอย่างนั้นแล้วน้องตากางเกงในไว้แล้วพี่พามาดูนั่นแหละ
เอาอุบาทว์แล้ว
ไอ้ตัวนี้เรียกมาแต่ไหน
แม่แกไปซื้อมาดามาเนี่ย เดี๋ยวมันตำหนิแตกเหลือสิ่งเดียว ก็ว่ามา น้องว่าเขาจะขับรถกันไปแย่งมันว่าผมว่าเดี๋ยวหาทางคิด บางทีถ้าเราแช่งเกินไปมันนะ น้องอย่าลืมนะ เวลาเขาสั่งประหารแล้ว
หมอนกับมาไม้ตรงนู้นนะ พระเล็กกูใส่ก่อนนะเพคะ แต่อย่างพระเศียรมาพระนี้ ต่อเดี๋ยวพระเล็กกูจะทรงกรูดราชา
ไอ้ไว้ได้แล้วยายกูมัน พ้นแล้ว เราตอนนี้จะเข้ามาบอกว่าเรานี่กักขังราชา แล้วก็หน่วงเหนี่ยว
ไม่เคยตอนตาตัวราเลยหน่วงเหนี่ยว
ไปศิลาลัยแล้วไปทางไหน
ไอ้พี่ก็ไม่ทราบ
ไม่เป็นน้อง เราดมไปก่อน พี่ต้องไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อน้อง
เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ กล่าวกันเลย กูตามพระหัวกูเลย
คนเรามีได้ดีได้ราชา ทีนี้ต้องเลือกว่าเองแล้วกูกันเนี่ย พระองค์เพคะ ทรงลุกขึ้นมาเสวยพระกระยาหารเสียก่อน กับข้าวคนจนก็มาไม่เลยเพคะ ในยามดึกนี่ก็ติ๋มน้ำซุปกระดาษจะอื่น
แม่ยายแล้วอ่ะ
ก็แล้วว่า พระองค์